Hello everyone สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กนักเรียนชั้นป .สาม นะคะ อ้าว เรามาตรวจการบ้านกันนะคะ การบ้านในหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด ใช่ไหมที่คุณครูให้ไปครั้งที่แล้วนะคะ มาดูข้อ หนึ่ง ไปพร้อมกันค่ะ ข้อ หนึ่ง คุณครูได้พูดว่า March ใช่ไหมคะ My birthday is in March วันเกิดของฉันคือเดือนมีนาคมนะคะ หนูก็เขียนลงไป M A R C H March March คือมีนาคมตัวนี้นะคะ ส่วนข้อ สอง ข้อ สอง My birthday is in October นะคะ วันเกิดของฉันอยู่ในเดือนตุลาคม October นะ อ้าว ส่วนข้อ สาม When is your birthday นะคะ วันเกิดของคุณเมื่อไหร่ It is in วันเกิดของฉันในเดือน August It is in August เดือนสิงหาคมนะคะ A U G U S T August นะ ส่วนข้อ สี่ When is your birthday นะคะ วันเกิดของคุณเมื่อไหร่เขาถาม เราก็ตอบว่า It is in June นะคะ June คุณครูบอกว่า June June คือเดือนมิถุนายน J U N E June นะคะ อ้าว มาดูข้อ ห้า When is your birthday คำถามวันเกิดของคุณเมื่อไหร่ It is in February ใช่ไหมคะ คุณครูพูดว่า February นะ February ก็คือวันเกิดของฉันคือเดือนกุมภาพันธ์ F E February ค่ะ February ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ February นะ อ้าว ข้อสุดท้ายค่ะ When is your birthday ข้อ หก When is your birthday เมื่อวันเกิดของคุณเมื่อไหร่นะคะ คุณครูบอกว่า It is in May วันเกิดของฉันในเดือน May May ก็คือเดือนอะไรคะ พฤษภาคมใช่ไหมคะ หนูก็เขียนลงไป M A Y May นะคะ อ้าว มีใครถูกกันบ้างเอ่ย ถูกกันหมดทุกข้อไหมคะ มาดูข้อ B นะคะ ข้อ B ทีเนี้ย คุณครูให้ลากเส้นใช่ไหมคะ ให้แมทช์กัน แล้วก็เขียนคำลงไปด้วยใช่ไหมคะ มาดูข้อ สาม May นะคะ May เราก็ลากมา May คือตัวไหนเอ่ย ตัวนี้ใช่ไหมคะ ข้อ สาม แมทช์กับข้อ F นะคะ แล้วหนูก็เขียนไป My birthday นะคะ My B I R T H D A Y my birthday is in May วันเกิดของฉันคือในเดือนพฤษภาคมนะคะ มาดูข้อ สี่ ค่ะ ข้อ สี่ June นะคะ คุณครูบอกว่า June June คือข้อไหนคะ สี่ ไป match กับอะไร match กับ B ใช่ไหมคะ แล้วหนูก็เขียน my birthday เขียนเหมือนกันค่ะ เขียนเหมือนกันทุกข้อเลย birthday ฝึกเขียนด้วยนะคะ is in June วันเกิดของฉันอยู่ในเดือนมิถุนายน ข้อ ห้า August นะคะ August match กับไหน August ข้อนี้ match กับข้อ E ใช่ไหมคะ คุณครูบอกว่าให้ดู สาม ตัวแรกใช่ไหม A U G A U G เขาต่างกันแค่ตัวอักษรเล็กกับตัวอักษรใหญ่แค่นั้นเองนะคะ แล้วหนูก็เขียน My birthday is in August วันเกิดของฉันอยู่ในเดือนสิงหาคมนะคะ มาข้อ หก ค่ะ ข้อ หก October นะคะ O C T October Oct นะคะ ดู สาม ตัวแรก match กับข้อไหน match กับข้อ G ใช่ไหมคะ match กับข้อสุดท้ายนะคะ ตัวนี้ October หนูขีดมาแค่ สาม ตัวแรกแค่นั้นพอนะลูกนะ ดูแค่ สาม ตัวแรก match กัน October คือเดือนตุลาคมใช่ไหมคะ โอเค หนูก็เขียน My birthday is in October ใช่ไหมคะ เขียน B I R T H day is in October นะคะ มาข้อสุดท้ายละคะ ข้อสุดท้าย match กับข้อไหน match กับข้อ C โยงขึ้นมา ตัวนี้ My birthday is in December วันเกิดของฉันอยู่ในเดือน เดือนสุดท้ายของปีเดือนอะไรคะ ธันวาคมใช่ไหมคะ December ให้ดูแค่ สาม ตัวแรก D E C นะคะ ตัวนี้ก็ D E C แค่นั้นเองนะ โอเค